คุณรู้ไหมว่าทุกๆ ชั่วโมง จะมีคนไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง โรคที่ครองอันดับหนึ่งของสาเหตุการเสียชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับภัยเงียบที่อยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิด มะเร็ง มะเร็งคืออะไร มะเร็งคือการเจริญเติบโตผิดปกติของเซลล์ในร่างกาย เมื่อเซลล์เหล่านี้แบ่งตัวอย่างรวดเร็ว ควบคุมไม่ได้ มันจะก่อตัวเป็นก้อนเนื้อร้าย และอาจลุกลามไปยังอวัยวะอื่น นั่นคือสิ่งที่ทำให้มะเร็งเป็นโรคที่อันตรายอย่างยิ่ง ชนิดของมะเร็งที่พบบ่อยในคนไทย จากสถิติในประเทศไทยพบว่า มะเร็งที่คนไทยเป็นมากที่สุดได้แก่ หนึ่ง มะเร็งตับและท่อน้ำดี มักเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ แอลกอฮอล์และโรคตับอักเสบเรื้อรัง สอง มะเร็งปอด ไม่ใช่แค่คนสูบบุหรี่เท่านั้น แต่ควันบุหรี่มือสอง มลภาวะ ก็เพิ่มความเสี่ยงได้เช่นกัน สาม มะเร็งเต้านมในผู้หญิง เป็นชนิดที่พบมากที่สุดในผู้หญิงโดยเฉพาะอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป สี่ มะเร็งลำไส้ใหญ่ เกี่ยวข้องกับอาหารไขมันสูง ไฟเบอร์น้อย และขาดการออกกำลังกาย อาการเตือนที่ไม่ควรละเลย มะเร็งหลายชนิดอาจไม่มีอาการในระยะแรก แต่หากมีสัญญาณเหล่านี้ควรรีบพบแพทย์ทันที น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ ไอเรื้อรัง เสมหะมีเลือด มีก้อนผิดปกติบนร่างกาย อ่อนเพลียเรื้อรัง อาหารไม่ย่อยเรื้อรัง ถ่ายเป็นเลือด ปวดท้อง ปวดแน่นชายโครงด้านขวา เสี่ยงมะเร็งตับ แต่อยากบอกว่าอาการเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นมะเร็งเสมอไป แต่ควรตรวจเช็คเพื่อความปลอดภัยนะคะ การรักษามะเร็งในปัจจุบัน เทคโนโลยีการรักษามะเร็งก้าวหน้าไปมาก และสามารถช่วยผู้ป่วยให้มีโอกาสหายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การรักษาที่ใช้บ่อยได้แก่ การผ่าตัดนำก้อนมะเร็งออก การเคมีบำบัดหรือคีโม ใช้ยาเพื่อทำลายเซลล์มะเร็ง การฉายรังสี ใช้พลังงานสูงทำลายเซลล์ผิดปกติ การรักษาแบบมุ่งเป้าหรือ Targeted Therapy ทำลายเฉพาะเซลล์มะเร็ง ลดผลข้างเคียง ภูมิคุ้มกันบำบัด หรือ Immunotherapy กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ต่อสู้กับเซลล์มะเร็ง วิธีป้องกันตัวเองจากมะเร็ง แม้มะเร็งบางชนิดจะป้องกันไม่ได้ทั้งหมด แต่เราสามารถลดความเสี่ยงได้โดยพฤติกรรมแบบง่ายๆ ดังนี้ งดบุหรี่และหลีกเลี่ยงควันบุหรี่ ลดแอลกอฮอล์ รับประทานผักผลไม้และอาหารไฟเบอร์สูง ลดเนื้อแปรรูปและอาหารไขมันสูง ออกกำลังกายเป็นประจำ ตรวจสุขภาพประจำปี และตรวจคัดกรองมะเร็งตามช่วงอายุ และใน อี พี ถัดไป เราจะนำเสนอมะเร็งชนิดต่างๆ ทั้งสาเหตุการเกิดโรคและการรักษา ซึ่งนำมาจากเอกสารทางการแพทย์ของเดนมาร์ก มานำเสนอต่อไปค่ะ มะเร็งอาจเป็นภัยร้าย แต่การรู้ทันคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ถ้าคุณรักคนในครอบครัว อย่าลืมแชร์ความรู้เหล่านี้ให้พวกเขา กดไลค์ กดติดตาม เพื่อรับข้อมูลสุขภาพดีๆในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ค่ะ